ประเด็นปวดขา อันนี้ก็เอาขาเอาพันขาไว้เอา ถ่ายทอดสดค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องทักทาย ขอกำลังใจไปต่อค่ะ สวัสดีเด้อสี่ล้านดวงใจสิบล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อเนาะขอบคุณทั้งสิบล้านดวงใจอืมเบิ่งปวดขาไหลอั่นยามเฮ็ดเวียกก็ใช้อันนี้พันหัวเข่าพี่น้องพันหัวเข่าปวดเข่าพันหัวเข่าปวดหัวเข่าเอาอันนี้พันหัวเข่าทั้งสองข้างโอ้ยพี่น้องลำบากยามนั้นก็ย่างเฮ็ดเวียกให้เขาขาบวมมาสองปีแล้ว Hello everyone for watching thank you so much welcome to my home ขอบคุณเด้อพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆไปทอดปลาให้เขาเจ้าก่อนไปทอดปลาแต่ว่าสิขึ้นไปจั่งซี้ไปทอดปลาซะก่อนพี่น้องไปทอดปลาซะก่อนขึ้นไว้ไปทอดปลาจักหน่อยก่อนกับข้าวก่อนผู้ใดมาก็ทักทายกันตามอัธยาศัยเด้อผู้ข้าไปทอดปลาก่อนทอดปลาทอดปูก่อนพี่น้องสวัสดีค่ะผู้กองขอบคุณหลายๆเด้อผู้กองข้อยว่าสิไปทอดปลาเขาบอกข้อยไปทอดปลาให้กินข้อยยังเฮ็ดอั่นโยนเงินบ่ทันได้อยู่โทรศัพท์ข้อยมีปัญหาแหมข้อยเฮ็ดได้พู้นเด้อข้อยจั่งค่อยสิไปตอบแทนเจ้าขอบคุณหลายๆข้อยแฮ่งได้สมาชิกเจ้าผู้เดียว <laughs> แต่ก่อนน้าทิดเคียนมาเป็นคนแรก <laughs> น้าทิดเคียนมาเป็นคนแรกน้าทิดเคียนเลยอั่นมีปัญหาเรื่องอั่นเข้ารหัสบ่ได้อิหยังเพิ่นเว้าอยู่ก็สิแบบเดียวกันกับข้อยนี่ล่ะขอบคุณหลายๆเด้อข้อยบ่ทันกินข้าวอยู่ข้อยว่าสิอั่นไปอั่นทอดปลาให้เขาเจ้าเพิ่นบอกให้ไปทอดปลานิลปลาหยังให้เพิ่นข้อยเลยว่าข้อยสิขึ้นตั้งไว้จั่งซี้ข้อยสิไปเฮ็ดงานนั่นดอกปวดหัวเข่าบ่ทันเซาอยู่ขาปวดบวมสองเดือนแล้วอยู่ในอยู่ในหยังล่ะ <laughs> อยู่ในใจเสมอติ Hello my friend Lucy thank you you so much welcome the my house Duangduean thank you อิหยังนี่ <laughs> โอ๊ย ขอบคุณหลาย ๆ ขอบคุณหลาย ๆ ดีแล้วล่ะ จั่งค่อย อั่น อยู่นำกันยืดยาว บ่คิดอิหยังหลายก็ดีแล้วล่ะ บ่ซั้นนั่น คันคิดหลายจั่งค่อยอยู่นำกันยาก ที่ว่า โอ๊ย ไปถิ้มเงินให้เพิ่น เพิ่นก็บ่มาถิ้ม <laughs> คิดจั่งซี้ก็บ่ได้ <laughs> บ่ได้อยู่นำกันโดนดอก <laughs> ข้อยล่ะซื่อซื่ออยู่ ข้อยล่ะบ่ได้ไปคิดอิหยังหลายเนาะ คันข้อย ว่างหั้นข้อยเติมเงินไป โอ๊ย จักแม่นหยังกินของข้อยเบิด ข้อยว่าสิไป อั่น เขาบอกให้ข้อยไปพู้นอยู่ ไปศูนย์ใหญ่อยู่ ข้อยบ่ทันไปอยู่ ข้อยว่าโยนให้คนแต่ว่ามันแฮ่งกินของข้อยเบิด มีเงินสิโยนก็โยนบ่ได้ บ่เป็นอิหยังดอก โทรศัพท์ก็ดาย โทรศัพท์ข้อยพังแล้วเด้เครื่องข้อยบ่ทันได้ซื้อใหม่อยู่ ข้อยก็เลยบ่ได้เฮ็ดอิหยัง ขึ้นไลฟ์ก็บ่ได้ขึ้น <laughs> แม่นอยู่ โอ๊ย แม่นคือเขาว่าล่ะ <laughs> เฮ็ดอันหมู่นี้มันต้องแต่ใจกว้างเนาะ สิมาเฮ็ดขอหลอแขแหล่คือกันกับน้ำ อั่น อิหยังเกาะเขาเอิ้น <laughs> น้ำน้อยหอยไต่ติ